ก้องวิธีการที่ก้องจะ ประสบความสำเร็จในการเรียนอันดับแรก หรือ มีแนวคิดยังไงที่จะทำให้ตัวเองจบ เรียนจบอะ you know
อ่านหนังสือครับ
อ่านหนังสือ เมื่อกี้เสียงใกล้ๆเราโอมใช่ไหมโอม โอม โอมจะทำยังไงให้ตัวเองเรียนจบ มีวิธีการยังไง เมื่อกี้เขาอ่านหนังสือแล้ว เธอจะทำอะไร ถ้ายิ้มใส่ฉันว่าจบเด้ ยิ้มใส่พี่บูเรียนไม่จบเด้ โอมจะทำยังไง ไม่ต้องอายลูก เราเรียนครูใช่ไหม อย่าอาย ถ้าเรียนครูอย่าอาย ใส่เลย ใส่เลย ก็ปั่นยักตาเล็กหน่อย <laughs> ยากอีกแล้วน้องโอม โอมจะทำยังไงวิธีการที่โอมจะประสบความสำเร็จในชีวิต
อ่านหนังสือครับ
หลอกเขา อันนี้หลอกเขา เบส เบสจะทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต นอกจากอ่านหนังสือเหมือนโอมและก้อง
ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษา
ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษา เอาฝั่งผู้หญิงบ้าง โตเกียว มาจาก Japan เลยนะเนี่ย โตเกียว Can you speak Japanese? No. บอกอังกฤษได้ วิธีการที่โตเกียว เอกอะไรเนี่ย สังคมสงเคราะห์ไม่ต้องพนมมือนะคะ ทำยังไงที่ตัวเองจะประสบความสำเร็จ เขาอ่านหนังสือเสร็จแล้ว แล้วเขาก็บอกเขาตั้งใจเรียน ตัวเองจะทำยังไงให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิต
ขยันค่ะ
ขยันนะคะ แล้วน้องเนสต้องทำยังไง เขาขยันแล้วเนสทำยังไง
ตื่นเช้าค่ะ
ตื่นเช้า เมื่อเช้านี้ท่านรองอธิการบดีบรรยายตอนเช้าตอนปฐมนิเทศปริญญาเอก กับปริญญาโท การเปลี่ยนแปลงที่ดีเริ่มจากการเก็บที่นอนของตัวเองก่อน เธอหลับตาลง แล้วเธอมองภาพย้อนไปที่นอนของตัวเอง ที่ห้องสิ นะ เก็บหรือยัง หรือมันเป็นภาพที่เป็นอ้อยไอ้แยะ ไหนใครไม่ได้เก็บที่นอนตอนเช้ายกมือ ฮ่าฮ่าเธอมองหน้ามันนะผู้หญิงนะ ผู้หญิงมองหน้านะไอ้พวกนี้นะอย่าคบมันนะเนี่ย มันไม่เก็บที่นอนนะ ผู้ชายก็อย่ามองนะเนี่ยผู้หญิงไม่เก็บที่นอนเนี่ย เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดเริ่มต้นจากการเก็บที่นอนก่อน ถ้าเธออยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ไหนเอกหญิงยกมือ